ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ
แล้วก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคยนะ และก็วันนี้ก็ได้มี mod ของเจ้า Carcharodontosaurus โมเดลใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งก็เข้ามาแบบหมาดๆเลยนะ ถือว่าเข้ามาไม่นานนะ ประมาณ 2-3 วันนี้เอง และโมเดลนี้เนี่ยมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นครับ เนี่ยผมให้ดูโมเดลชัดๆเลย จะมีความคล้ายคลึงกับไทแรโนไททันนิดหน่อยใช่ไหม ก็เอาจริงๆ เจ้าตัวนี้มันก็เป็นต้นฉบับของตระกูลฟันฉลามนะครับสำหรับเจ้า Carcharodon ไม่ว่าจะเป็นแอโครหรือว่าจะเป็นจิกันโนหรือว่าจะเป็นไทแรโนไททัน ก็เป็นตระกูลของมันทั้งนั้นนะ แล้วก็ Carcharodontosaurus ครับ ก็จะเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกครับสำหรับสายพันธุ์กินเนื้อนะ ก็จะเป็นรองสไปโนซอรัสและก็จิกันโนนะครับ แล้วก็จะเป็นรองทีเล็กสกอตตี้ด้วยนะครับ ในปัจจุบันนะ ส่วนสีของเพศไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และก็สายพันธุ์ครับ สายพันธุ์ stamina จะมีความผอมขึ้น เอ๊ะ บีตาเมดอันนี้จะมีฟันที่เหยินขึ้นนะครับ และผมเป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์ที่มีฟันที่เหยินออกมาหน่อยนะ ส่วนสายพันธุ์นี้จะมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นมาก คล้ายๆกับกีก้านะครับ สายพันธุ์นี้ และก็จะมีแบบตรงคอจะมีหนามด้วย ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวนะ แต่ผมชอบเล่น ผมว่าผมชอบเล่นไอตัวที่มีฟันเหยินดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวนี้ โอเค ผมจะเอาตัวนี้ละกัน ถ้างั้นเราก็ไปดูการผจญภัยของมันในเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ แล้วก็ตอนเกิดมาเป็นวาจูวี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ก็จะมีความดุดันอยู่นะ นี่ขนาดตอนเด็กนะเนี่ย ตอนเด็กไม่มีความน่ารักเลยสำหรับเจ้า Carcharodon ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาปรับภาพไอ้ปานกลางให้ทุกคนดูดีกว่าเนาะ เพราะว่าผมดูมาแต่ละคลิป ผมรู้สึกว่าคลิปมันมืดใช่ไหม มันมืดปะ เดิมทีผมปรับเป็นคุณภาพสูงสุดนะครับ แต่ว่ากราฟิกสูงสุดเลย แต่ว่ามันไอ้นี่ผมรู้สึกว่ามันมืดผมก็เลยปรับลงมาระดับสูงเฉยๆ แต่รู้สึกว่ามันยังมืดเลย ก็เลยจะมาปรับปานกลางให้ทุกคนดูเนี่ยสว่างมากขึ้นเยอะเลย ใช่ไหม สว่างขึ้นมาก ปรับเป็นปานกลางจะไม่มีเงาไดโนเสาร์นะครับ แต่ว่ามีเงาต้นไม้ อันนี้เสียงร้องที่หนึ่งนะครับ เป็นเสียงประกาศ ก็รู้สึกว่าเท่อยู่นะ จะมีความดุดันกว่าโมเดลแรกปะใช่ไหม อันนี้เสียงความรัก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเสียงขู่นะครับ เอ๊ะ เสียงขู่มันแปลกๆนะ แต่ตอนโตน่าจะเป็นเสียงที่น่ากลัว แต่ตอนเด็กเสียงขู่พิลึกดีเนาะใช่ไหมทุกคน อันนี้เสียง friendly แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่าสะบัดตัว ท่าสะบัดตัวเป็นท่าเอาไว้ใช้สำหรับเวลาแบบเราโดนฝนหรือว่าแบบเปียกน้ำอะไรเนี่ยเรามาใช้ท่าทางสะบัดตัวนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ช่วยนะ ไม่ได้ช่วยให้น้ำมันแห้งเร็วขึ้น เอามาเป็นท่าทางที่เอาไว้ใช้เท่ๆเฉย อันนี้ก็จะเป็นการรีวิว เสียงร้องและก็ท่าทางของมันก่อนนะครับ ตัวมอสก็จะมีท่าทางที่เยอะกว่าปกตินะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ สำหรับใครที่เคยเล่นเกมนี้หรือว่าเคยดูช่องผมมานานเนี่ยก็น่าจะรู้แหละว่าตัวมอสเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบ มีท่าทางของมันเนี่ยมีเยอะมากเลย อันนี้เป็นท่าระวังภัยนะครับ โอเค แล้วก็ สุดท้าย ใช่ไหม เป็นท่าเกา แขนสั้นๆ เอาไว้เกา สำหรับ Carcharodon เนี่ยจะเป็นตัวที่มีแรงกัดมหาศาลกว่ากิก้านะครับ ถึงจะเทียบกับทีเล็กไม่ได้ แต่ว่ามีแรงกัดที่สูงกว่าไอ้จิแกนโนโตซอรัส ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดนี้ อยู่ล่างสุดเลย ขวาล่าง เอาจริงๆสำหรับ map ลิปปาเรียเนี่ยมันเป็น map ที่ใหญ่นะครับ มันใช้ชีวิตได้ง่าย แต่ว่ามัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมตกใจเลย อู้ AI ตัวเบลอเลยอะทุกคน มันกัดผมคำเดียวเลือดยุบไป 10% อะบีดก็แรง ผมว่าผมไม่สู้มันดีกว่า ตอนนี้เรายังไม่หิว สู้ไปก็ไม่คุ้มนะ กับ AI ใช่ไหม พ้นยัง น่าจะพ้นได้แล้วแหละ โอเคผมว่าหนีพ้นแล้วนะ เดี๋ยวเรามานั่งพักบีบหน่อยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นท่านั่งของมันนะครับ ท่านั่งก็จะต่างจากโมเดลเดิม และก็ท่านอน ท่านอนก็จะคล้ายๆกับไทแรโนไททันนิดนึง เฮ้ย มันมีสีฟรีที่แถมมาด้วยอ่ะสองสี ปรับ pattern ดู อันนี้ดูเท่อยู่นะ แต่เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน มาดูที่ skill นะครับ อันนี้ skill passive นะ skill ที่ต้องใส่เพิ่มก็จะมีแค่ฟาดหาง เดี๋ยวผมมาใส่เป็นสะบัดหางกระเด็นแล้วกัน ให้มันมี damage เล็กน้อย แต่ว่าทำให้ศัตรูกระเด็นได้อะ มันจะได้แบบว่า เข้าประชิดตัวเรายากขึ้นครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมตกใจหมดเลยเมื่อกี้ เสียงอะไรนะ และก็ตรงนั้นเหมือนจะมี AI เกิด แต่ก็ตอนนี้ผมจะต้องทำ quest ก่อนแล้วกัน เพราะเซิร์ฟนี้ถ้าไม่ทำ quest ก็โตยากนะครับ ถ้าจะเล่นเซิร์ฟโตเร็วมันก็แบบ ดูไม่สนุกไม่ลุ้น ใช่ไหม มันไม่ survival ผมก็เลยมาเล่นเซิร์ฟที่แบบว่ามันโตช้าหน่อย แต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ สำหรับ ข้อมูลของ Carcharodontosaurus ครับ ก็จะมีข้อมูลปัจจุบันก็จะมีความยาวอยู่ที่ 12 เมตร แล้วก็ ส่วนสูงจะอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ และก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่ยุคเดียวกับสไปโนซอรัสก็คือ 95 ล้านปีก่อน และก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นฟันฉลามที่น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดเลยมั้ง ในตระกูลฟันฉลาม เพราะแรงกัดก็ถือว่าแรงที่สุด แต่ส่วนมากจะไปไอ้ Carcharodon จะไม่เป็นที่นิยมเท่าเจ้ากีกานะครับ เพราะกีกามันน่าจะเป็นที่นิยมมาตั้งแต่เกม ARK มั้ง เพราะว่าเกม ARK มันเปิดตัวมาแบบถือว่าหลายปีมาก ถือว่านานพอตัว และทีนี้คนไปเล่นเกม ARK ก็น่าจะรู้จักกีก้าแบบ เยอะพอตัวนะครับ แล้วก็จะเข้าใจผิดกันว่ากีก้าในเกม ARK เดี๋ยวนะ ก็จะเข้าใจผิดกันว่ากีก้าในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดและก็เป็น สัตว์กินเนื้อไดโนเสาร์กินเนื้อที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารครับ แต่ในความจริงมันไม่ใช่นะ เพราะในเกม ARK เนี่ยเขาจะทำมาตัวใหญ่เวอร์ และก็เก่งเวอร์เฉยๆในชีวิตจริงกีก้าก็จะมี ความใหญ่อันดับ2ของสัตว์กินเนื้อนะครับ ของไดโนเสาร์กินเนื้อ อันดับ1ก็จะเป็นสไปโนเหมือนเดิม แต่ถ้าตัวที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารก็ยังเป็น ราชานะครับไทแรนโนซอรัส หรือว่าทีเร็กนั่นเอง เฮ้ย เจอ AI ตัวเดิมอีกแล้ว นี่ผมจะหนีไม่พ้นเจ้า AI ปีศาจตัวนี้จริงๆเหรอ อันนี้ก็จะหา quest ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่ชิน map มันใหญ่เกินอ่ะ ถามว่าผมชอบไหม ความสวยงามอะผมชอบนะ แต่ว่าเรื่องแบบถ้าจะให้มาเล่นเนี่ย ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันต้องแบบว่ามีเวลาว่างเยอะจริงๆอะ ที่จะเล่น map ใหญ่แล้วก็หากันยากแบบเนี้ย แต่สำหรับสายแบบ Survival จริงๆนะ สายแบบเอาชีวิตรอดจริงๆอะมาเล่น map นี้ถือว่าเล่นสนุกนะครับ อ๋ออันนี้ ในแบบนี้จอมปลวกเขาจะให้เก็บเป็นรังแบบนี้นะ มันไม่เหมือนกับกอนวากอนวามันจะเป็นแบบเป็นรังที่เป็นมันเป็นเสาอะเป็นแท่นขึ้น แต่ในแมปนี้ไม่มีแท่นเสาแบบนั้นนะสำหรับจอมปลวก และก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะย้ายพื้นที่แล้วนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันอันตรายเกินนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้โดน AI ตัวเดิมกัดนะครับ AI โคตรเถื่อนนะ แบบในเกมอื่นเนี่ย AI เนี่ยจะไม่เถื่อนเท่าไหร่นะ แต่เกมนี้บอกเลยว่าเจอ AI เนี่ยถือว่าเป็นฝันร้ายของพวกตัวเด็กมากเลย เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเดินลงไปกินน้ำข้างล่างแล้วกัน ตอนนี้เราเริ่มหิวน้ำมากแล้ว ทางลงน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ผมไม่ชิน map เลยนะทุกคน เวลาทำ quest ก็จะใช้เวลาหน่อยนะ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ ว่าเกมนี้มันต้องโตยังไงบ้าง ก็ทำ quest นะครับ ผมก็ตอบคำเดิมนะ ทำ quest เพราะว่าถ้าไม่ทำ quest เนี่ยเราก็ไม่โต ทั้งแต้มที่เอามาไว้ซื้อไดโนเสาร์ แล้วก็ คอมเมนต์ที่ผมเห็นถามบ่อยเหมือนเดิมก็จะเป็น เกมนี้ มันฟรีไหม อันนี้ผมตอบให้นะครับ ก็คือเกมนะมันฟรี ตัวเกมอ่ะมันฟรีนะครับ ถ้าเล่นในโทรศัพท์ก็ฟรี แต่ว่า ถ้าเรา แบบโหลดมาเล่นอะไรประมาณนี้ มันจะเล่นตัวฟรีได้ประมาณ 4 ตัวนะครับ ก็จะเป็น ไดโนนิคัส และก็เป็นลาเทนายเวนิทิกนะครับสำหรับไดโนเสาร์กินเนื้อ หรือว่าตระกูลแรปเตอร์นั่นเองนะ ส่วนกินพืชจะเล่นได้ก็คือแคมโตซอรัส และก็สตูทิโอมิมัสนะครับ แค่ 4 ตัวนะ ส่วนนอกนั้นเนี่ยต้องเติมซื้อ เราต้องเติมซื้อ Robux ในเกมอะ ส่วนวิธีการเติมนะครับก็ได้มีการถามผมเข้ามาว่าผมรับเติมเกมนี้ไหม อันนี้ผมไม่รับนะครับ เพราะว่าเราต้องเติมเอง มันสามารถเติมผ่าน True Money Wallet ได้นะ เราก็เติมผ่านในคลิปสอนผมก็มีนะครับใน YouTube นี่แหละ ก็คือผมสอนเติมเกมอยู่ ผมจะอธิบายแบบเต็มที่เลย แต่ว่าผมไม่ได้เติมให้ดูเท่านั้น เราสามารถเติมผ่าน Wallet ได้ ส่วนเติมเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็น Robux เข้ามาเลยนะครับ พอเราซื้อ เอ้ย Robux ผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ พูด Robux เฉยเลย โทเค็น ไม่ใช่ Roblox <laughs> ไปพูด Robux เฉยเลย ก็เราจะได้โทเค็นนะครับ ได้โทเค็นเข้ามาทีนี้เราก็จะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ กะจะลงมากินน้ำสักหน่อย ดันมาเจอ ไดโนซุคัสตัวเบลเลอร์เลย ไม่สิ เสียงกัดมันเหมือนซาโคอะ มันเห็นผมปะ ทุกคนคิดว่ามันเห็นไหม แล้วผมจะกล้าลงไปกินน้ำแล้วก็เก็บอมานิตาไหมเนี่ย ได้ยินเสียงมันกินปลาด้วยทุกคน โอเค ผมว่าผมไม่กล้าลงไปแล้วแหละ ตรงเกาะตรงนั้นก็ไม่ใช่อมานิตานะครับ อมานิตาเป็นเห็ดสีแดงขนาดเล็กที่อยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้ ส่วนน้ำก็ไม่กล้ากิน <laughs> จระเข้มันสามารถคาบเราได้นะ ตอนนี้เราเป็นจูวี่มันคาบเราได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเติมเกมต่อแล้วกัน ก็คือเราซื้อผ่าน wallet นะครับ เราก็จะได้เป็นโทเค็นมาและทีนี้เราก็โทเค็นน่ะมาซื้อแพ็คไดโนเสาร์นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายนะ ผมก็เคยเติมนะในโทรศัพท์ เติมซื้อ skin เดี๋ยวนะ จะค่อยๆย่องมาเพื่อเก็บอมฤตา หวังว่าจะไม่เห็นเรา รีบๆเก็บ ยังไม่เห็นใช่ไหม น่ากลัวนะครับจระเข้เอาจริงนะ มันพุ่งขึ้นมาคาบเราลงน้ำได้เลยนะเอาจริง โอเค จะเสร็จละ เสร็จละ ชิงดีครับ รออะไร โอ้โห โคตรกดดันตัวเองอะเมื่อกี้ โอเค ทีนี้ ส่วนของ PC นะครับ ของ PC ต้องซื้อเท่านั้นนะ ซื้ออย่างเดียว เพราะว่าไม่มีฟรีให้เล่น ต้องซื้ออย่างเดียวเลย ผมเคยอธิบายไปเต็มที่แล้วนะ ในคลิปสอนซื้อไดโนเสาร์ของ PC ก็เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำ quest จนกว่าจะประมาณวัยรุ่นนะ ผมก็จะเดินล่าไปด้วยนะครับ ถ้าเจอผู้เล่นอื่น และก็ตอนนี้เหมือนผมจะเจออะไรที่แปลกใหม่นะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ น่าจะมาพร้อมกับ map ริปเปเรียปะ นี่ไง ข้างหน้าเราก็มี มันเป็น รังแล้วก็มีไข่ประดับ map ดูดิ ตอนนี้เกมอัปเดตขึ้นมาแบบ เริ่มทำแบบสมจริงมากขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยดูดิ มันเป็นรังแล้วก็มีไข่ด้วย น่าจะเป็นของประดับ map ปะ หรือว่าเป็นรังผู้เล่นอื่นไหมเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับรังผู้เล่นอื่นมันไม่น่ามีไข่แบบนี้ ใช่ไหม ไหนกัด เอ้า กัดได้ด้วย แล้วทำไมมันไม่ขึ้นรูปรังอะปกติถ้าเป็นรังผู้เล่นอื่นเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปรังนะครับ มันจะเป็น แบบไม่ไปติดไปพร้อมกับ map แบบนี้ เนี่ยมันจะขึ้นโชว์แบบนี้ถ้าเป็นรังผู้เล่นอื่นเนี่ยโชว์คล้ายโคลนแต่นี่มันไม่โชว์นะ แต่พวกนี้กัดไม่ได้ ผมว่าน่าจะไม่ใช่รังผู้เล่นอื่นนะเนี่ยดูดิ แต่มันกัดได้ น่าจะเป็นรังประดับ map มากกว่าพอกัดพังไปไข่ก็จะแตกไปนะครับ อันนี้ความสมจริงที่พัฒนาของเกมแล้วก็อัปเดตของเกมเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีทีเดียว อนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีระบบดมกลิ่นนะ เพราะว่าตอนนี้รอยเท้ามันเริ่มจืดจางมากขึ้นละ แต่ก่อนเนี่ยผมเห็นแบบ เขาทำรอยเท้าแบบชัดมากเลย ผมเลยคิดว่าแบบไม่จำเป็นต้องเอาระบบดมกลิ่นเข้ามาก็น่าจะไม่มีปัญหา แต่ตอนนี้รอยเท้ามันเริ่มแบบจางลง เกมนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ ก็จะพัฒนาแบบ สำหรับผมก็คิดว่าเร็วนะ แต่เราก็ต้องรอบ้างนะ เพราะว่าแบบทางเกมเขาก็ไม่ได้แบบ ที่จะทำเวลาแบบเร็วขนาดนั้นเกินไปอะ ผมมี quest บ้านถ้ำด้วย เพิ่งสังเกต เดี๋ยวเราจะวิ่งไปบ้านถ้ำข้างล่าง เอ๊ะ ทำไมบ้านถ้ำมันอยู่ อย่าบอกว่าเป็นหน้าผานะ ใช่แน่เลย ผมคิดว่าเป็นหน้าผาแน่เลย เพราะว่าแบบนี้หน้าผามันเยอะมากเลย อย่างเช่นฝั่งที่เราอยู่นะครับ นั่นไง ใช่จริงด้วย โอ้โห เป็นหน้าผาสูง สูงแบบสูงเวอร์ โดดลงไปก็คือ เรียบร้อยครับ ตุยแน่นอน ถ้างั้นผมจะไปบ้านถ้ำข้างหน้านู่นน่ะไกลๆนู่น แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ เพื่อที่จะหาอาหารต่อไป แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้โตเป็นวัยรุ่นเรียบร้อยนะครับ หน้าตาของมันก็จะเริ่มดุดันมากขึ้น ก็จะมีความน่าเกรงขามขึ้นนิดหน่อย เพราะว่ามันโตขึ้นอยู่ขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือวัยรุ่นเพิ่มจากจูวี่ ส่วนถ้าไอ้ skill ใหม่นะครับ ก็จะเป็น skill กัดฉีกเนื้อนะครับ ที่ผมใส่มา ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงร้องหน่อยละกัน สักประมาณเสียงสองเสียง เสียงร้องประกาศนะครับ ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน โอ้โห เปลี่ยนเยอะมากอะทุกคน ถือว่าเสียงดังก้องมาก เดี๋ยวมาดูท่าขู่ดิ เสียงขู่ก็เปลี่ยนเยอะนะครับ ถือว่าเปลี่ยนเยอะมากเลยแหละ แล้วก็มีบ่อน้ำจืดข้างหน้า เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูว่ามันจะมีตัวอะไรให้เราไหม เพราะตอนนี้ผมหิวมากแล้ว เราเดินทางมาก็ค่อนข้างไกลพอตัวนะครับ จากขวาล่างเลย มาจนถึงกลางแมป ข้างหน้าเรามีบ่อน้ำจืดนะครับ เพราะว่าน้ำเค็มมันเยอะมากอะแมปนี้ ผมก็เลยคิดว่าผู้คนน่าจะอยู่บ่อน้ำจืดกันเยอะ ตรงไหนมีน้ำจืดเราก็มุ่งหน้าไปตรงนั้นก็น่าจะเจอคนนะครับ คิดว่านะ เพราะยังไงก็ไม่น่ามีใครกินน้ำเค็มหรอกมั้ง ใช่ไหม เสียงเดินเราก็เริ่มดังขึ้นนะครับ ตอนนี้เริ่มหนักมากขึ้น แต่มันจะมีตัวไหมอะ ไม่มีเสียงตัวอื่นเลย มาดูดิ มีซากครับอยู่กลางเกาะ แต่เหมือนจะไม่มีผู้เล่นอื่นเลยอะไร้วี่แววเลย โอเค ไม่น่ามีนะครับ ในน้ำเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีไหม แต่ในน้ำเราทำอะไรไม่ได้ งั้นขอซดน้ำสักหน่อยละกัน เพราะหิวทั้งน้ำทั้งอาหารเลยตอนนี้ เอ๊ะ ตรงพื้นที่ที่เราอยู่มันแดงอ่ะทุกคน ผมว่าอยู่ตรงเกาะที่มันเป็นชื่อของพื้นที่แน่เลย เพราะเกาะนั้นน่ะมันชอบมีคนไปอยู่นะ เพราะมันมีน้ำจืดให้กินด้วย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองเดินทางไปที่เกาะข้างหน้านั้น เผื่อจะเจอตัวให้ล่า เพราะตอนนี้เราก็เป็นวัยรุ่นแล้วก็หิวมากๆ ในน้ำมีตัวไหม ในน้ำไม่มีนะครับ โอ้โห แต่ว่าน้ำลึกมากอะทุกคน นี่เอาจระเข้หรือว่าสไปโนมาซุ่มล่าได้เลยนะเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ มาใกล้ถึงบ่อน้ำแล้ว ตรงก่อนนี้เนี่ยผมเคยเจอตัวผู้เล่นอื่นเยอะนะครับ แต่ว่าครั้งนี้จะเจอไหม แต่พื้นที่ตรงนี้มันยังแดงอยู่เลย แต่เราก็ยังไม่ได้ยินเสียงฝีเท้านะ เอ๊ะ นี่ไง มีเสียงเท้าหนักมาก เสียงอยู่ข้างหน้า น่าจะตรงบ่อน้ำ เสียงหนักนะทุกคน น่าจะตัวใหญ่พอตัวเลย ตัวอะไรเอ่ย มีทารัสบินขึ้นไปด้วย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เสียงเท้าเงียบไปแล้ว ตัวอะไรเอ่ย ตอนนี้ผมก็ใกล้เป็นซับนะ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นวัยรุ่นนะครับ นี่ไง เสียงเท้าหนัก ตัวอะไรเอ่ย ถ้าเจอพวกแบบอัลโลซอรัสหรือว่าเป็นระดับ tier กลางเราน่าจะไหวนะ แต่ถ้าเป็นพวกระดับ tier ใหญ่ tier 5 apex อะไรประมาณนี้ไม่ไหวนะครับ ถ้ามัน adult โอ้โห <laughs> ทุกคนเห็นไหม เป็ดตัวเบ้อเร่อเลย เราจะเอาอะไรไปสู้เขาวะเนี่ย หิวก็หิว แล้วเหยื่อก็ดันเป็น ตัวระดับแบบ บิ๊กบึ้มเลยอะ มีเสียง AI ด้วย แต่ว่าผมไม่อยากจะอยู่แถวนี้ เพราะว่าเป็ดมันวิ่งเร็วๆอะ เราน่าจะหนีไม่ทัน เป็ดมันเป็นตัวกินพืชนะครับ แต่ว่า ถ้าผู้เล่นเขาดุเกินไปนะ เขาก็น่าจะไล่ตบเราจนตุยได้อะ เพราะงั้นผมจะขอหลีกเลี่ยงไกลๆหน่อยแล้วกัน เจอเหยื่ออะไรไม่เจอมาเจอเป็นเป็ด แถมยังเป็นเป็ดอดัลด้วย ถ้าเป็นเป็ดประมาณซับอดัลเราน่าจะไหวนะ แต่ก่อนหน้านี้ผมได้ยินเสียงเดินไปทางนี้ แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร ไม่น่าจะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะเจอแล้วนะ เพราะเสียงเดินก็ไม่มีอ่ะ มีแต่เสียงเป็ด ผมก็งงนะ พื้นที่ตรงนี้มันแดงแต่ว่าเจอเป็ดแค่ตัวเดียว ทุกคนงงปะ หรือมันรวมเราเหรอ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง สำหรับวันนี้ผมก็ว่าเราน่าจะไม่เจออาหารนะ ผมก็คงต้องไปใช้เวลาในการฟาร์มให้โต ถ้าเป็นอดัลเนี่ย ผมก็จะล่าแทบทุกตัวเลย โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปของวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ มาดูว่าเราจะล่าตัวอะไรได้ สวัสดีครับ